ไม่ได้ไปต่อนิธินาถราชนิยม จบแล้วงานที่รัก 27 ปีทำงานช่อง 3 ที่แรกที่เดียว นิธินาถราชนิยมอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวช่อง 3 ที่ถูกเลิกจ้างเปิดใจทำงานที่ช่อง 3 มา 27 ปีที่แรกและที่เดียว หลังจากเป็นข่าวที่สั่นสะเทือนวงการขานคงกาวทำงานเป็นอย่างมากเมื่อช่อง 3 สื่อยักษ์ใหญ่ระดับประเทศประกาศปลดพนักงานมีตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่กองบรรณาธิการ และผู้ประกาศข่าวเรียกว่าหลายคนที่เป็นแฟนคลับเป็นแฟนข่าว และรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาผู้ประกาศข่าวช่อง 3 ต่างจับตาดูว่า จะได้เห็นหน้าผู้ประกาศข่าวที่ตนเองชื่นชอบต่อหรือไม่ ก่อนหน้านี้ดาวอภิสราได้ออกมาเปิดว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้ประกาศข่าวที่ถูกเลิกจ้าง และเทปสุดท้ายรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ พร้อมกับบอกว่าเธอทำงานที่ช่อง 3 มา 19 ปี ล่าสุดโอ๊คนิธินาถราชนิยมเธอ เป็นหนึ่งในผู้ประกาศข่าวที่ถูกเลิกจ้างเช่นกัน โดยเธอได้เขียนบอกเล่าถึงความใจหายครั้งนี้ว่า 2540 ถึง 2567 27 ปีกับ CH 3 จบแล้วกับงานที่รักมากเรียนจบนิเทศจุฬาปี 40 ก็เข้าทำงานที่นี่เลยทำที่แรกที่เดียวตลอดมาตั้งแต่อายุ 23 ถึง 50 รักช่อง 3 มากมาตลอด ช่อง 3 จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ต้องบอกว่าโพสต์นี้ของเธอทางด้านดาวอภิสราได้เข้ามาคอมเมนต์กลับว่า ไปด้วยกันค่ะออกไปเฉิดฉายค่ะ ตั้งแต่จังหวัด 2 ธันวาคม เป็นต้นไปเวลาประมาณ 18 นาฬิกา จะมาไลฟ์สรุปข่าวทางช่องนี้นะคะฝากติดตามด้วยน่ารู้สึกมีพลังบางอย่างในตัว ทั้งนี้โอ๊คนิธินาถเคยประจำในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ชีพจรข่าว 3 เหตุบ้านการเมือง เก็บตก Flash News ข่าว 3 ยามเช้า และจัดรายการวิทยุ FM 106